ครับผม ดาบตำรวจมนตรีสุขแจ่มครับลุงผม เป็นตำรวจตระเวนชายแดนครับ
โอ้ยินดีด้วยครับผม เป็นไงชายแดนเราเป็นไงมีอะไรที่ ตื่นเต้นไหมชายแดนอยู่ไหนครับผมอยู่ทางฝั่ง
พอดี ผมอยู่โซนทางฝั่ง ทางพิษณุโลกครับ
อ๋อ
พิษณุโลกเขต ทางทางชาติการทางอุตรดิตถ์อะไรตรงนี้ครับ
อืมได้มีได้รับ
ทางประเทศลาวครับ
ได้รับการ ร้องขอให้ไปเสริมกำลังไหมครับตอนนี้
<laughs> ไม่มีครับพอดีผมทำงานอยู่โซนด้านในครับ
อ๋อ
อยู่ที่หน่วยที่หน่วยของของกองกำกับ
โอเคเอกสาร
ก็เลยไม่ได้ขึ้นไปที่ชายแดน
เอกสารเอกสาร อืมคงงานเยอะนะ
อ๋อไม่ไม่ไม่ใช่ครับคือ คืองานงานของพวกปราบปรามเนี่ยครับพวกยาเสพติดอะไรพวกนี้ครับ
โอ้ โอเคเจอบ่อยไหม เจอบ่อยไหมเจอเวลาเจอประจันหน้าเป็นไง
มันก็ มันก็ เขาก็ไม่มีอะไรหรอกครับ
เริ่ม
คือมัน ถ้าเกิดเจอเขาก็ส่วนมากเขาก็จะเขาก็ยอมก็
อืม
ไม่มีสู้ไม่มีอะไรหรอก
โอเคอ่ะเข้าเรื่องได้ยังเรา
ได้ครับได้
โอเคเข้าเรื่องนะอ้าว เข้าเรื่องเลยครับผมเชิญครับมีอะไรที่จะให้ลุง ได้ ช่วยแบ่งปันความทุกข์
คือ พอดีผม มีปัญหาที่หลังนะครับน่าจะเป็นพวกกระดูกครับเส้นหรืออะไรเส้น
อืม
หมอนรองกระดูกอะไรพวกนี้ครับที่
อืม
คือมันตอนนั้นนะเป็นประมาณสิบปีแล้วครับที่ผมเป็นเนี่ย
ครับ
คือผมจามตอนเช้าอ่ะผมจาม แล้วมันก็ ปึ๊กก็ไปเลยแต่ผมไม่ได้ไปหาหมอที่โรงพยาบาล
อืม
เอ่อผมก็ไปหาหมอที่หมอหมอนวด นวดแผนโบราณที่อนามัยที่ที่โรงพยาบาลส่งเสริมตำบลอะไรแบบนี้ครับ
ครับครับ
เขาก็จับ เขาก็ มันเขาก็บีบเขาก็จับเส้นอะไรให้มันก็ มันก็เบาบรรเทาจากตอนที่ยังไม่ได้ไป พอเดินได้บ้างอะไรบ้าง แต่หลังจากนั้นมามันก็ไม่หายขาดอะครับมันก็เป็นอยู่มันก็เจ็บเจ็บเช้ามาก็ตึงๆมั่งอะไรมั่งอยู่อย่างเงี้ย
เป็นเวลาห้าปีสิบปีมาแล้ว
มันก็ไม่เหมือนเดิมอะ ครับประมาณสิบปีครับ
เป็นต่อเนื่องมาเป็นเวลาประมาณสิบปีแล้วนาทีนี้มีอยู่ไหมร่องรอยของคำว่าปวดร้าวเนี่ย
มันก็ มันไม่ได้มันคือเวลาเราจะลุกจะจะลุกจากนั่งจากอะไรเงี้ยครับ มันก็จะเป็นอยู่ตลอดนะครับเวลาเราจะลุกนั่งนั่งนั่งนานๆก็ไม่ได้ครับ
เช่นเช่น
นั่งนานๆมันก็จะ
เอาว่าเช่นลุกเดี๋ยวนี้เป็นเดี๋ยวนี้ไหม
ถ้านั่งนาน
ลุกเดี๋ยวนี้เป็นเดี๋ยวนี้ไหมเออ
ๆตอนนี้มันยังไม่เป็นครับ
ยังไม่เป็นนะฟังนะ เอาอะไรมาจับประเด็นตรงยังไม่เป็นนี่นะ
ครับ